ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงพิชยาภาต้นพุษาครับ ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายธนพัฒน์เกิดขุนทดครับ
เรียนเชิญคุณแม่นวลค่ะ คุณแม่นวลค่ะ คุณแม่นวล แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะคุณแม่นิตยาค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงกิติยาโพวงครับ ได้วนอีกรอบนะครับเหลืออีกหลายท่าน
คุณแม่นิตยา อ๋อคุณแม่เกดแก้วอีกท่านหนึ่ง แล้วก็ไม่สุดท้ายสิคุณแม่ลี คุณแม่ลีมอบทุนด้วย ค่ะเรียนเชิญคุณแม่เกดแก้วค่ะจากขอนแก่นค่ะ จากร้อยเอ็ด
ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายณัฐนนท์เงสันเทีย
จากร้อยเอ็ด
รู้จักร้อยเอ็ด
ตอนแรกคุณลีบอกไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่อยากขึ้น
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงจุรีพรจงสันเทีย
เชิญคุณแม่ลีค่ะคุณแม่ลีมอบทุนค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายอดิเทพถือพุษานะครับ
คุณแม่ก็ไว้มอบเลยก็ได้ค่ะ
ซ้อนกันซ้อน
เกี่ยงกันอยู่ ผู้ใหญ่ใจบุญน่ารักมาก
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงปาริดาใจเอื้อ
ครูติ๋วเรียนเชิญคุณครูติ๋วค่ะ เอาไม่มาคุณแม่เชิญค่ะ แม่
ลำดับต่อไปนะครับ
มา
เด็กชายพีรพงษ์ราชวงศ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายนนทกรโพธิสารครับ ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงวัชราพรรักพุษา ลำดับที่ 27 นะครับเด็กหญิงพิมรพัฒน์อินทรกำแหง และลำดับสุดท้ายนะครับเด็กชายพีรพัฒน์ขุนจิตผักครับ รบกวนยืนถ่ายรูปรวมนะครับเด็กๆยืนหน้ากระดานรบกวนแม่ๆถ่ายรูปรวมด้วยกันนะครับเด็กนั่งข้างหน้าไหม เด็ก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 มาข้างหน้าสุดเลยลูก มาเลยเด็กไปถึงนู่นเลยลูกมาเลย นั่งหมดครับนั่งหมด นะครับ นะครับมองกล้องนะครับนับ1 2 3ยิ้ม1 2 3ยิ้มขอกดไลค์สักรูปนะครับ1 2 3กดไลค์ ขอ mini heart นะครับ mini heart ยิ้มนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพอดีว่าน้องนันจะมอบให้อีกนะคะ
เอาสักครู่ อ๋อ
สอง น้องนันจะมอบทุนเพิ่มค่ะ ได้ยินไหมไม่ถือ
ไม่ใช่
มอบให้ผอ.ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ยืนถ่ายรูปด้านหลัง ด้านหลังให้หน่อยได้
เริ่มเลยนะ เด็กๆเด็กๆถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
แป๊บหนึ่ง ถ่ายน้องนันมอบทุนให้อีกนะคะ
ขอบคุณครับ ทางโรงเรียนของเรานะครับก็ขอขอบคุณ